รู้สึกนิ่มกว่านี้อีกนิดจะ perfect มากเลย แต่ว่าพวงมาลัยผมว่า จับแล้วมันรู้สึกมันแข็งไปหน่อย option มาล้นๆเลย ผมว่ารถเขา คุ้มค่าคุ้มราคานะ สวัสดีครับผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรถที่มีกระแสสุดฮอตณตอนนี้เลยนั่นคือ Toyota Yaris Cross นั่นเองโดยวันนี้เราจะไม่มาพูดถึงรายละเอียดของตัวรถกันมากนะเพราะว่าเรามีทำการทำ preview ไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ความประหยัดน้ำมันและสิ่งต่างๆในการใช้งานจริงให้ท่านผู้ชมทราบและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เวลาเรามีไม่เยอะมากเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับครั้งนี้เดี๋ยวเราจะทดลองขับเลยแล้วก็จะบอก feeling การขับขี่บอกสมรรถนะรวมถึงความประหยัดน้ำมันครับมันเป็นสิ่งที่คนหลายๆคนควรจะรู้นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของการขับขี่จริงนะครับว่าเราขับได้แบบไหนอารมณ์ feel ความรู้สึกของเราเป็นแบบไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะออกรถเดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงกับความรู้สึกการเข้ามานั่งภายในรถนะนิดนึงละกันเพราะรอบรถเนี่ยเราไปดูได้ใน preview ที่เราทำออกไปแล้วนะครับพวงมาลัยเนี่ยขับแล้วเอาจริงๆวงก็กำลังดีนะหุ้มหนังมาดีเลยแต่ว่าผมว่าความรู้สึกผมผมว่ามันแข็งไปนิดนึง นะท่าน ทำให้มันรู้สึกนิ่มกว่านี้อีกนิดจะ perfect มากเลยรูปทรงอะสวยอยู่แล้วแล้วก็การเข้ามานั่งในห้องโดยสารครับช่วงใต้คอพวงมาลัยเนี่ยตรงนี้จะมีความหนาซึ่งบางที เราขยับเข่ามันก็จะติดมันก็จะชนนี่ขนาดผมไม่ได้ตัวสูงใหญ่นะครับถ้าคนตัวสูงใหญ่อาจจะแบบรู้สึก อึดอัดหรือติดกับตรงคอพวงมาลัยตรงนี้มากกว่าผมอีกแล้วก็แผงคอนโซลด้านข้างนะครับ บางครั้ง เราก็จะรู้สึกว่าเออ มันมาทำให้เรารำคาญเหมือนกันคือมันจะ นูนออกมาด้านข้างนะครับมันก็จะเบียดกับหัวเข่า คือถ้าขับแป๊บๆหรือว่าคนขาไม่ได้ยาวมากก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะครับแต่ว่าของผมก็ขับไปวันสองวันเนี่ยไม่รู้สึกเอ๊ะพอวันที่สามอ่ะเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะทำไมมัน ดันๆอยู่ แต่อันนี้ก็เป็นแล้วแต่สรีระแล้วก็ความรู้สึกของแต่ละคนนะ อย่างอื่นก็เบื้องต้นก็ไม่มีอะไร วัสดุต่างๆผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ดีตามราคารถนะครับมันก็อย่าไปเทียบกับรถที่ราคาแบบสองล้านสามล้านสี่ล้านอะไรเงี้ย คือในเรื่องของวัสดุมันก็ต้องตามราคาแต่ถ้าเทียบตามราคาแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เอาละเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานเป็นยังไงบ้างนะ พร้อมแล้วไปกันเลย รถรุ่นนี้นะครับถ้าเรา เอ่อไม่คาดเข็มขัดเขาจะไม่ให้เราออกตัวนะเบรกมือไฟฟ้าเขาจะไม่ปลดให้มันจะเป็น safety ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเขาก็จะไม่ให้คุณขับขี่ออกมา จุดนี้ดีทีเดียว การทำงานนะครับระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์มีการทำงานเปลี่ยนถ่าย ต่อตัดต่อกำลังค่อนข้างจะเนียนมากนะครับค่อนข้างจะนุ่มนวลเลยแต่ว่าช่วงเครื่องยนต์ติดเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ก็จะค่อนข้างจะดังเข้ามาในห้องโดยสารค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ช่วงล่างเนี่ยผมขับในซอยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะซับแรงสะเทือนได้ค่อนข้างดีนะออกมาในอาการค่อนข้างจะนุ่มแม้ล้อจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วแล้วก็ตาม ดีแต่ว่าพวงมาลัยผมว่า จับแล้วมันรู้สึกมันแข็งไปหน่อยอยากให้มันนุ่มกว่านี้อีกนิดแต่ขนาดวงแล้วก็รูปทรงอ่ะโอเคถูกใจละ เรือนไมล์เนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะครับดูการทำงานได้ดูอัตราความสิ้นเปลืองได้ดูว่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงาน ด้วยหรือเปล่าหรือมอเตอร์ทำงานอย่างเดียว ก็สามารถดูรายละเอียดพวกนี้ได้ ในเรื่องของอัตราเร่งครับเดี๋ยวผมแชร์ให้ฟังเลยแล้วกันเพราะว่าผมอยู่กับรถเนี่ยประมาณสัก สองสาม วันแล้วก็ ใช้ลักษณะการขับขี่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเหมือนคนปกติทั่วไปนะอันนี้เราไม่ได้มาเน้น test แรงหรือ test หนักอะไรเท่าไหร่นะครับก็เหมือนใช้งานในชีวิตประจำวันเลย อัตราเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว ไม่อืดนะครับผมขับแล้วผมว่ามันไม่อืดมันสามารถมันเหมาะกับตัวรถแล้วก็ เหมาะกับสเปคเครื่องยนต์ที่เขาให้มานะ ก็เวลาเราออกจากซอยแล้วจะต้องชิดขวากลับรถเลยเนี่ยมันก็เร่งขึ้นไปได้อย่างไม่เป็นภาระของรถคันหลังนะฮะอัตราเร่งค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจอยู่ แต่อันนี้ก็ต้องพูดตามพิกัดของตัวรถนะครับไม่ใช่เอาไปเทียบกับรถที่มันเครื่องใหญ่มอเตอร์ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย รถมันพิกัดเล็ก ทำได้ขนาดนี้ถ้าเทียบกับพิกัดมันผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีละ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอันนี้บอกให้ตกใจเล่นไปก่อนเลยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมขับจากช่วงฝั่งธนกลับรามอินทราในช่วงเวลาสักสองทุ่มกว่าๆนะครับ ระยะทางตีไว้ประมาณสักสามสิบกิโลเนี่ย ผมขับตามสภาพการจราจรปกติครับซึ่ง ก็มีติดบ้างแต่ว่าการจราจรก็เคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆด้วยความเร็วไม่สูงนักนะครับแต่ว่าถ้าข้างหน้ามีโล่งเนี่ยเราก็กดคันเร่งทำความเร็วขึ้นไปตามคันหน้าแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเนี่ยมี นะก็ขับแบบนี้ไป สรุปมาถึงรามอินทราเนี่ยอัตราความสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ผมทำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาได้ประมาณถึงสามสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรเลยซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสะพรึงเหมือนกันนะครับว่าทำได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว อืมเดี๋ยวเราจะลองอัตราเร่งให้ดูแล้วกันเนี่ยความเร็วประมาณสัก สี่สิบ เดี๋ยวผมจะชูดขึ้นขวาไปเพื่อกลับรถนะ เสียงเครื่องก็ จะคางดังเข้ามาในตัวรถเยอะหน่อย แต่ว่าอัตราเร่งไม่ขี้เหร่นะ ก็ปูดปาดพอสมควร แต่ก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะ เพราะว่ารถเขาออกแบบมาเพื่อเน้นการใช้งานแบบอเนกประสงค์และเน้นความประหยัดอยู่แล้ว มันก็ จะ ไปที่ทางความประหยัดมากกว่า แต่ว่าอัตราเร่งไม่ขี้เหร่นะ ในความรู้สึกผม เดี๋ยวดูอัตรารัศมีวงเลี้ยวนะ จุดที่เรากลับรถประจำ อ๋อผมว่าค่อนข้างแคบแหละ เพราะว่าเรากลับรถโดยไม่ได้ข้ามไปอีกเลนหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางคันที่อัด รัศมีวงเลี้ยวกว้างเนี่ย มันก็จะข้ามค่อมไปอีกเลนหนึ่ง แต่หลายๆคันที่เป็นรถลักษณะ ตัวเล็กไซส์เล็กประมาณอย่างเงี้ยครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ข้ามเลน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รัศมีวงเลี้ยวแคบ แล้วก็เป็นรถที่ให้ความคล่องตัวสูง จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย ก็คือความสูงของช่วงล่างนะครับ ระยะจากความสูง จากถนนถึงพื้นเนี่ย อืม บอกก่อน เมื่อกี้เราคลิกดาวมา มีกลิ่นไอเสียเข้ามาด้วย จุดนี้ อืม ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ค่อนข้างเหม็นอยู่ ค่อนข้างเหม็นเยอะนะครับ แต่ว่าระบบปรับอากาศเนี่ย อันนี้ขอชมก่อน เพราะว่าระบบปรับอากาศเนี่ยเย็นมาก นี่ผมปรับแอร์เนี่ยคือ อัตราอุณหภูมิสูงสุดแล้วนะ คือ ยี่สิบแปด องศา มันไม่มีสูงไปกว่านี้แล้ว แอร์ยังหนาวอยู่เลยเนี่ย ขนาดขับตอนกลางวันแดดเปรี้ยงนะ ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยบางทีต้องแบบหรี่ลมน้อยๆ หรือว่าบางทีต้องปิดเป็นบางช่วงเลยด้วยซ้ำ ถ้าแบบเราปรับลมทิศทางลมไปทางอื่นแล้วมันยังหนาวอยู่บางครั้งผมมีปิดบ้างด้วยซ้ำเป็นเป็นบางระยะนะครับ แอร์เย็นจริง แล้วก็มีตัว กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วย อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าอากาศในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ฝุ่นเยอะ ตรงนี้เขาก็มีมาให้แบบครบๆเลย พวงมาลัยนะครับ ไม่ได้ถือว่าคมมากนะ อยู่ในระดับกลางๆ น้ำหนักพวงมาลัยก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีนะครับ วิ่งตรงๆก็ปล่อยก็นิ่งอยู่ นะ แรงสั่นสะเทือนที่ส่งมาถึงตัวพวงมาลัยก็อยู่ในระดับไม่ได้สูงมากนะครับ ก็อยู่กลางๆ แต่ก็ไม่ได้น้อยจนแบบกิฟเลยนะ ก็อยู่ว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเนียบนะครับ เนี่ยอัตราเร่งผมว่าค่อนข้างดีนะ ในช่วงเร่งแซงความเร็วเดินทางปกติอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนเร่งอะเสียงเครื่องก็ค่อนข้างเข้ามาพอสมควร แบบโยนโยนดูนะว่าอาการเป็นไง อาการดีนะครับผมว่าอาการดีคือเราโยนไปเมื่อกี้ครับค่อนข้างจะแรงแล้วก็รถก็มีอาการค่อนข้างจะนิ่งอยู่แม้ว่าจะมีการยุบตัวค่อนข้างเยอะเนื่องจากรถมันมีความสูงนะครับแล้วก็เซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างนิ่งนิ่มแต่ว่าการยุบของเขาอ่ะไม่ได้ย้วย หรือว่ามีการเด้งเท่าไหร่นะครับคือมันยุบปุ๊บแล้วมันก็คืนตัว มาค่อนข้างจะ firm เลยทีเดียวอ่ะอันนี้ค่อนข้างจะชอบ การเก็บเสียงด้านข้างๆผมว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ไม่ ไม่ได้ดีมากมาย แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นแย่ไปเลย นะอันนี้ก็พอทำใจได้หน่อยก็เทียบกับราคาที่เขาให้มาอันนี้ก็พอทำใจได้ไปเทียบกับรถแพงๆก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปไปเลยแล้วกัน เพื่อความกระชับและรวดเร็วนะเข้าใจง่ายย่อยง่ายแล้วกัน สำหรับภาพรวมของ Toyota Yaris Cross ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวท็อปในเรื่องของออปชันผมว่าให้มาแบบล้นๆเลย คือมันมีทุกอย่างที่ควรจะต้องมีละแต่จะมีตินิดนึงก็ในเรื่องของกระจกมองหลังนะครับที่ยังเป็นแบบป๊อกแบ็กอยู่ ถ้าเป็นกระจกตัดแสงเนี่ยถือว่า complete ดีมากเลย แต่ออปชันอื่นๆเขาให้มาก็ถือว่าค่อนข้างจะล้นแล้วนะมีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังด้วยหลังคาก็เป็นกระจก นะครับมีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วย แต่ความครบในเรื่องของออปชันเขาเนี่ยต้องขอบอกนิดนึงนะว่า เขามีมาให้ครบจริงแต่ว่าคุณอย่าหวังว่า สรรพคุณหรือคุณสมบัติมันจะเป็นระดับพรีเมียมเพราะว่าลดราคาเขาอ่ะมันไม่ได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นการที่ให้เขาอุปกรณ์ครบมาแบบนี้ถือว่าดีมากแต่ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แบบพรีเมียมนะอย่างม่าน ไฟฟ้านะครับบังแดดบนหลังคาเนี่ย เขาให้มาดีแต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็ยังมีเสียงดังมากในการทำงานอยู่นะครับมันก็จะสู้รถหรูๆแพงๆไม่ได้ที่การทำงานเขาจะค่อนข้างเงียบ ส่วนหลังคากระจกเนี่ยก็เป็นหลังคากระจกนะเปิดไม่ได้ ส่วนระบบตัวช่วยต่างๆในเรื่องความปลอดภัยก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับส่วน Adaptive Cruise Control เนี่ย ส่วนตัวก็ยัง คิดว่าไม่เหมาะกับเมืองไทยนะครับเพราะว่าระยะห่างที่เขามีให้อะค่อนข้างมากซึ่งมันเป็นระยะที่ปลอดภัยอะครับถ้าขับเมืองนอกเนี่ยคือคุณ safe safe สบายเลยแต่ว่าขับเมืองไทยเนี่ยคุณจะโดนรถแทรกรถปาดตลอดเวลาถ้าคุณเป็นคนใจเย็นๆนิ่งๆคุณไม่สนใจอะไรมันก็อาจจะโอเคนะแต่สำหรับผมผมค่อนข้างจะบางทีค่อนข้างจะหงุดหงิดนิดนึงสำหรับรถที่ชอบมาปาดปาดในระยะที่เราขับห่างแบบค่อนข้างจะปลอดภัยมากอย่างที่รถเขา ทำมาเนี่ย แล้วก็บางทีเขาปาดมันเนี่ยมันก็จะทำให้รถต้องมีการเบรกแรงเพื่อความปลอดภัยในระยะห่างคันหน้าอีก เพราะฉะนั้นการขับถึงมีระบบมาให้โดยส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะเว้นแต่ตอนไปขับเมืองนอกเนี่ย happy มากไม่เหนื่อยเลยเพราะว่ารถจะช่วยเบรกช่วยเร่งให้เอง นะครับ อันนี้ถือว่าช่วยได้ดี กับสังคมการจราจรที่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่สำหรับเมืองไทยเท่าที่เจอค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่ อ่าแล้วในส่วนของ ความประหยัดน้ำมันผมให้อยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ ขับเฉลี่ยทั่วไปก็อย่างที่บอกครับ ในเมือง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร คุณเห็นแน่นอน แล้วก็ต่างจังหวัดไม่รู้เรายังไม่มีเวลาที่จะออกไปทำเดี๋ยวไว้ เป็นคลิปหลังๆแล้วกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยืมซ้ำมาอีกทีหนึ่งเพื่อ ทำอัตราตัวเลขสิ้นเปลืองในการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะ ส่วนอัตราเร่งสมรรถนะผมว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกับตัวรถตัวเครื่องยนต์มอเตอร์อะไรที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีทีเดียว ช่วงล่าง ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะ ต้องเทียบก่อนนะว่ารถราคาประมาณนี้ แบบนี้ลักษณะนี้เขาโตต้าทำมาค่อนข้างดีแล้วครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เนียบเนียนเหมือนรถราคาแพง อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ส่วนระบบเบรกโอเค ยังไม่ได้ลองหนักๆ แต่เท่าที่ลองก็อยู่ในเกณฑ์ไว้วางใจได้นะครับ ออปชันมาล้นๆเลยตัวท็อปเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วก็มี kick sensor มาให้ ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากครับ ผมว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งอ่ะที่มีความคุ้มค่าในราคาสูงมาก แล้วก็ มีความน่าสนใจสูง โดยส่วนตัวผมยังชอบ ผมยังอยากได้อยู่นะ คันนี้ปกติผมจะไม่ค่อยสนใจจะซื้อรถป้ายแดงเท่าไหร่ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเป็นคันแรกที่มีความสนใจสูงมากสำหรับการเป็นเจ้าของรถป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นคันแรกเลยที่ผมมีความสนใจมากอยู่ ก็ขอฝากไว้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังสนใจกำลังมองอยากจะซื้อ Toyota Yaris Cross ผมว่ารถเขา คุ้มค่าคุ้มราคานะ คันนี้ออปชั่นเยอะของให้มาเต็มๆ สมรรถนะดีประหยัดน้ำมันแล้วก็ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วใครที่ อยากจะซื้อ Eco Car เนี่ยเพิ่มเงินมาอีกหน่อย ก็จะได้เป็นแบบ เอส ยู วี คันเล็กที่เป็นไฮบริดด้วย ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็จะไปเทียบกับตลาดบนที่ราคาล้านกว่า ผมว่าเจ้าตัวนี้ก็เอื้อมขึ้นไปสู้เขาได้อะไม่ไม่แพ้หรอก ราคาถูกกว่าด้วย แล้วก็ออปชั่นมาให้เยอะกว่า แต่บางอย่างก็อาจจะด้อยกว่าแหละ ในเรื่องเอ่อตามราคาของของเขาอะครับ แต่โดยรวมผมว่าเยี่ยมอะซื้อไปไม่น่าผิดหวังก็ฝากไว้แล้วกัน เป็นรถอีกหนึ่งคันตอนนี้ที่กระแสแรงมากๆ แล้วก็เท่าที่ลองขับอยู่ สามวัน ถือว่า ค่อนข้างจะประทับใจนะครับ บอกแล้วประทับใจเรื่องความประหยัดสมรรถนะดี การใช้งานอเนกประสงค์ ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้อง สองร้อยสิบ มิล ลุยน้ำได้ เหมาะกับเมืองไทยเลย ใช้งานอเนกประสงค์สุดๆแล้ว ถ้าคุณสนใจอยากได้ ผมว่าคันนี้ไม่น่าผิดหวังนะ แต่ ไปดูและทดลองขับสัมผัสตัวจริงด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีแล้วกัน แต่สำหรับผมผมเทใจให้แล้วสำหรับคันนี้ นานๆจะเจอรถที่เทใจให้ หมดๆแบบนี้สักคันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ